สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านครับ พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรา สำหรับในคลิปนี้เนี่ยครับผมจะพาเพื่อนมา มาดู ไอของในสวนครับที่มีรายได้สูงที่สุดที่ผมทำสวนนะฮะ ปกติเพื่อนๆจะเห็นผมในส่วนของฝรั่งกิมจู แต่ว่าวันนี้เนี่ยผมจะพามาดูส่วนของพืชรายวันของผม ซึ่ง พืชรายวันของผมเนี่ย มันมีรายได้วันละพันถึงพันห้าทุกวันครับ แต่ว่าช่วงที่ผ่านมาประมาณสองเดือนนี่ผมไม่มีรายได้เลย เพราะว่าน้ำมันท่วมเนี่ยข้างหลังผมที่ผมนั่งตรงนี้ก็แล้วแต่เนี่ยท่วมเพราะว่าปีนี้ตั้งแต่ผมทำสวนมาเนี่ยก็ไม่เคยท่วมขนาดนี้ ฝนมันตกไม่หนักหรอกครับ แต่ว่า กรมชลประทานเขาจัดให้ครับ จัดน้ำให้แบบล้นล้นไปเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่า เป็นอะไรมาเดี๋ยวขอสลับกล้องแล้วพาเพื่อนเดินดูเดี๋ยวจะอธิบายให้ดูครับว่าทำไมมันถึงมีรายได้ถึงวันละพันหนึ่งถึงพันห้าด้วยกัน แล้วทำแบบไหนมาดูกันครับ อ่ะมาเลยครับ เพิ่งตัดหญ้าได้สองวันก่อน พื้นแฉะมากเลยฝนตกอ่ะมาดูครับ นี่ รายได้หลักจากสวนของผมก็คือตัวนี้ครับเป็นผักไฮโดรน้ำนิ่ง เนี่ยฮะ แต่วันนี้ ที่พาเพื่อนมาดูก็คือตรงนี้เพิ่งผมเพิ่งลงปลูกได้สี่วัน ตัวนี้เป็นกรีนโอ๊ก ปลูกในน้ำครับ เพราะว่าการปลูกในน้ำมันจะง่ายกว่าปลูกในดินเวลาเราปลูกในดินเนี่ยฮะมันต้องมีการปรุงดินอะไรต่างๆแล้วรากเขาถ้าเราปรุงดินไม่เป็นเนี่ย ดิน ดินยังไงล่ะดินโปร่งเกินไปไม่อมน้ำ เวลาเขาต้องการน้ำ เขาก็ดูดน้ำไปยากชื้นเกินไปน้ำเยอะเกินไปรากชื้น รากเน่าตายลำบากครับถ้าปลูกกับดินผมเลยเลือกที่จะปลูกกับน้ำเนี่ยฮะ ในน้ำแบบนี้เลยฮะ อันนี้ลงกล่องได้สี่วัน จริงๆเนี่ยอย่างฤดูหนาวแบบนี้เนี่ยครับ ฤดูหนาวผักจะโตเร็วมากการลงกล่องของผมเนี่ยไม่ไม่ถึงเดือนนะครับผมลงประมาณสามสัปดาห์กับอีก สี่ห้า วันผมก็ขายแล้ว การขายของผมคือผมไม่ได้ขายแบบ นับอายุต้นนะครับขนาดได้ผมขาย ตั้งแต่เพาะเมล็ดเนี่ย ไม่ถึงสี่สิบห้าวันหรอกครับถ้าเป็นฤดูหนาวแบบนี้นะฮะยาวไปถึงนู่นเลยตรงนี้ยาวประมาณแปดสิบเมตร เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆดูอันนี้เป็นโรงเล็กครับโรงนี้ประมาณ สี่สิบสองลังก็จะมีรายได้ถ้าเป็นช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ ก็เดือนหนึ่งก็จะมีรายได้ประมาณ เจ็ดแปดพัน บาทจากผักสลัดตรงนี้เพราะว่าผมขาย โลละร้อยทั้งปีผมไม่ได้สนใจว่าใครจะขายราคาไหน อันเนี้ยผมทำตัวเนี้ย ง่ายกับผมทำฝรั่งนะครับรายได้ดีกว่าด้วยไม่ใช่ว่าฝรั่งไม่ดีฝรั่งก็ดีผมก็ทำอยู่แต่ผมทำตัวนี้ด้วยเพราะว่าอย่างช่วงอย่างเงี้ยอากาศร้อนฝรั่งผมอยู่ฝั่งนู้น อันนี้เป็นป่าไผ่ นะฮะฝรั่งอยู่ฝั่งนู้นเลยนี่ก็เป็นนา นี่ฮะ นี่ต้นพันธุ์ ผมจะเพาะทุกๆสี่วันครับ สี่วันจะเพาะประมาณนี้ ผมปลูกแค่หกอย่างครับ มี Green Oak Red Oak Green Coral Red Coral Finlay แล้วก็ Green Cos แค่นั้น เพราะว่าลูกค้าผมแต่ละแต่ละร้านในความแตกต่างก็จะ แตกต่างกันขึ้นอยู่กับว่าบางร้านเอาไปแค่ รองจานอะไรพวกนี้ก็จะใช้แค่ Red Oak Green Oak ถ้าร้านไหนมียำด้วยเขาก็จะใช้ Green Cos ด้วย แต่ร้านที่ใช้ห่อ อย่างปิ้งย่างเนี่ยก็จะมีพวก Green Coral Red Coral เป็นหลัก อืมผมเพาะขึ้นอยู่กับความต้องการของลูกค้า วันนี้ผู้ช่วยยังไม่เปิดเรียน ก็เลยพามาเติมน้ำ นี่ฮะ ที่สำคัญการเติมน้ำคือต้องได้น้ำต้องได้ระดับเสมอกันเลย แบบนี้ฮะ แล้วทีนี้ก็ใส่ปุ๋ยคือการปลูก ผักสลัดกับน้ำเนี่ยมันจะง่ายคือ เราจะเติมปุ๋ยครั้งเดียว แล้วก็ปลูกแล้วก็เก็บเลยครับ แค่นั้นไม่ต้องใส่ปุ๋ยซ้ำไม่ต้อง เปลี่ยนน้ำแล้วน้ำที่เหลือเนี่ยฮะเราสามารถไปปลูกพวกขึ้นช่ายผักชีต่างๆได้ ไม่ทิ้งเปล่าเนี่ยฮะปลูกง่ายรายได้ดี เพราะตรงนี้ผมปลูกอ่ะดูให้ดูฝาลัง นี่ฝาลังที่เพิ่งเอาไปล้างเพราะว่าไม่ได้ปลูกสองเดือนอย่างที่ผมบอกกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่า น้ำมันท่วมเองมันท่วมตรงนี้หมดศาลาท่วมใต้ถุนบ้านท่วมท่วมที่สวนคือเข้ามานอนที่สวนไม่ได้ เป็นเวลาสองสัปดาห์เลย เดี๋ยวแป๊บนึงครับเช็คปั๊มปั๊มเปิดนาน แค่นี้หยุดแล้ว นี่ฮะคือผมจะใช้น้ำเนี่ยไม่ใช่น้ำบาดาลน้ำประปาเลยนะครับเป็นน้ำธรรมชาติเลยในการปลูกผักสลัดเนี่ยน้ำนี้เลย ดูดเข้าปั๊ม เนี่ยฮะ ต่อออกใช้งานปกติเลยครับแต่ว่าถ้าน้ำใช้ผมจะกรองก่อน กรองไว้ใช้ต่างหากแต่น้ำที่ปลูกผักสลัดเนี่ย ผมใช้น้ำ น้ำธรรมชาติเลยเพราะการปลูกของผมเนี่ยผมไม่เคยวัดค่าน้ำใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งลูกสวนผมต่างๆที่เอาไป บางคนปลูกบนดาดฟ้าบางคนปลูกข้างบ้านปลูกในเมืองปลูกกลางทุ่งนาเหมือนผมปลูกในหมู่บ้าน สถานที่แตกต่างกันหมดครับปัญหาที่มีมีฝ้ามีอะไรต่างๆมีเยอะครับแต่ว่า ผมก็แก้ไขให้โดยไม่ต้องใช้สารเคมีอะไรแล้วที่สำคัญ ผมไม่เคยวัดค่าน้ำเลย เดี๋ยวตอนต้นโตๆเดี๋ยวผมจะพามาอัปเดตดูครับว่าทำไมผมถึงกล้าพูดว่าผมขาย ลังหนึ่งเนี่ยแปดฝาเนี่ยเอ้ยฝาหนึ่งเนี่ยแปดต้นเนี่ยน้ำหนักถึงสองกิโลผมขายอย่างจริงๆฮะ แล้วก็มันจะมีลูกค้าที่เข้ามาในสวนต่างหาก ผมก็จะให้เดินเลือกเลยครับต้นละยี่สิบห้าบาท นี่คือวิธีการขายของผมนะ ผมจะทำตัวนี้เป็นรายได้หลักของการทำสวน เพราะว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่ก็จะเห็นผมอยู่ที่ อ่าไม่ต้นไผ่ก็ ฝรั่งกิมจูซะส่วนใหญ่เพราะช่วงที่ผ่านมาผมเข้ามาทำผักสลัดตรงนี้ไม่ได้แล้วอย่างผมก็เพิ่งทำช่อง YouTube ได้ไม่นานเดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะเวียนทำฝรั่งมั่งอะไรมั่งผมทำตรงไหนก็จะถ่ายให้เพื่อนๆดูว่าผมทำอันนี้นะวันนี้แบบนั้นแบบนี้เพื่อดูเป็นแนวทางครับว่าการทำเกษตรนั้นน่ะ มันไม่จำเป็นต้อง ต้องทำแนวเดียวอย่าเล่นพืชเชิงเดี่ยวอย่างผมเมื่อก่อนผมเล่นพืชเชิงเดี่ยวเหมือนที่เคยเล่าให้ฟัง ทำมันทำอ้อยทำข้าวต่างๆเนี่ยเงินเยอะมากเลยแต่ว่ากำไรนี่น้อยแต่ถ้าทำผักแบบนี้เนี่ยอย่างหน้าหนาวเนี่ยฮะผักจะโตดีมากสองต้นจะอยู่ประมาณครึ่งโลมันมันเกินฮะสองต้นประมาณเกือบเจ็ดขีดนั่นแหละแต่ผมจะตีเฉลี่ยว่าผมขายได้สองร้อยบาทในหน้าหนาวแต่ต้นทุนผมเนี่ยคือถ้าผมมีลังมีอะไรต่างๆเนี่ย นับแค่ต้นพันธุ์เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย อย่างน้ำผมฟรีเนาะ ต้นทุนผมอยู่แค่ไม่ถึงสามสิบบาทต่อลังแต่ผมก็ขายได้ถึงสองร้อยบาท อันนี้ก็น่าคิดนะครับมันโตเร็วแต่เพื่อนๆบางคนก็เห็นคอมเมนต์ผมว่าไม่ทำอย่างอื่นนะครับผักบุ้งหรือ อ่าถั่วงอกเงินเร็วเหมือนกันแต่ผมมองว่าตรงนั้นน่ะเงินเร็วจริงครับแต่ว่าค่าตอบแทนอัตราต่อหน่วยเนี่ยมันน้อยแต่ตรงเนี้ยกำไรมันสูงกว่าซึ่งเวลาเราทำธุรกิจทำอะไรต่างๆเนี่ยฮะแน่นอนผมผลกำไรจะมาเป็นอันดับแรก อันนี้คือพืชที่ผม ผมผมทำแล้วผม เงินดีที่สุดในสวนก็คือผักสลัดนี่นะฮะ ส่วนเวลาว่างๆ ผมทำอะไรนอกจากทำไผ่ทำฝรั่งแล้วเนี่ยนี่ครับเดี๋ยวซูมให้ดู พวกนี้ปลูกทิ้งครับ ปลูกทิ้งจริงๆ เขาก็มาเองขนาดแนวรั้วผม น่าเห็นไหมครับนี่ตรงนิ้วนะดูตัวตรงนี้ไหนนอกนิ้วผม นี่สับปะรด ตัวนี้ก็ได้เงินครับ คือเวลาทำสวนนะครับไม่ต้องฟิกหรอกครับว่าเราต้องทำพืชเชิงเดี่ยวทำอย่างนั้นอย่างงู้นอย่างนี้เรามีพืชหลักพืชรอง ดีกว่า เวลาส่วนใหญ่ไปทำอะไรเมื่อก่อนผมไม่อยากผมยังไม่คิดจะปลูกผักสลัดนะครับผมอยากจะปลูกอ่า องุ่น แต่ผมมองว่าองุ่นก็ต้องทำโรงเรือนเหมือนกันแล้วทีนี้ ผมผมมองผมศึกษาดูผมว่าสำหรับผมนะผมว่าองุ่นสำหรับผมมันยาก ผมก็เลย ทำผักสลัดดีกว่าแต่กว่าจะอยู่ตัวก็ใช้เวลาเยอะเหมือนกันครับหมดไปเยอะกับตรงนี้แต่ทุกวันนี้เนี่ย ผักสลัดของผมคือตอนนี้ที่สวนไม่มีขาย สองเดือนแต่ว่าผมก็มีลูกสวนของผมเยอะ ผมก็ไม่กระทบครับ ร้านค้าของผมได้ผักทุกวันแน่นอนครับเพราะว่าผมมีลูกสวนส่งให้ เนี่ยฮะแล้วผมก็มีการ ขายพวกอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยฮะให้เพื่อนๆที่อยู่แถวๆนี้ก็ขนไปให้เขา แนะนำเขาส่วนใหญ่ ผมก็อยากรับซื้อคืนนะครับเวลาขายให้เพื่อนๆไปแต่เขาผมก็แนะนำวิธีหาตลาดหาอะไรต่างๆสุดท้ายทุกคนเอาไปก็ไม่เคยตีกลับมาให้ผมเลย ขายได้อย่างเดียวคือปุ๋ย <laughs> งงเหมือนกัน แต่ก็ดีครับ เขาเอาไปต่อยอดได้ขายได้อะสำหรับเพื่อนๆที่ มีงานประจำแล้วดูคลิปนี้ เดี๋ยววันหลังผมจะพาไปดูว่า มีงานประจำก็ทำได้ ลูกสวนผมส่วนใหญ่เป็นข้าราชการ มีงานประจำ ก็ทำตรงนี้ด้วยอ่ะเดี๋ยวพาไปดูครับวันหลังสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พามาแนะนำอ่า สิ่งที่ทำรายได้สูงสุดในสวนของผมให้เพื่อนๆได้ดูครับ ก็คือผักสลัดนั่นเอง เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่อยๆครับว่ามันโตมันขายวิธีการขายแพ็คยังไงส่งยังไงไปส่งแบบไหน ต้องมีอะไรเวลาคุยกับร้านใหญ่ๆ เพราะผมส่วนใหญ่ผมส่งกับร้านใหญ่อยู่แล้วครับ ผมไม่ได้ผ่านแม่ค้าคนกลาง ผมเข้าไปส่งที่ร้าน อาหารส่วนใหญ่เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นครับ ก็เชฟญี่ปุ่นแน่นอนครับ เวลาเขาคัดของต่างๆ เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นผักเป็นวัตถุดิบต่างๆเนี่ยความละเอียดสูงสุดแน่นอนครับ เราต้องเป๊ะ อันนั้นสำคัญมากครับ อ่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ